และในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระภิกษุเปรียญธรรม 9 ประโยคตั้งพัด เพื่อให้พรแก่สาธุชน ขอกราบอาราธนาครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะถา มณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัญจันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวันตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภะลังเต อัตถ รา ธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร คา สุกิตา พุทธสหัส พเพหิ ญาติภิ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน อโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพเพหิ ญาติภิ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน อโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพเพหิ ญาติภิ
ภะวะตุ
สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต
สาธุ เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho, พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho, พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา และขณะนี้นะครับ พิธีถวายไทยธรรมก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน หันหน้าเข้าหาแนวกลาง พนมมือขึ้น เพื่อส่งคณะพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และพระภิกษุมหาเปรียญธรรม 9 ประโยคในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ